สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดของคุณ Andrew Huberman กันนะคะ นักประสาทวิทยาชื่อดังเลย คือเราอยากจะหาคำตอบว่า เออการเข้าใจกลไกสมองแบบพื้นฐานฐานเนี่ย มันจะช่วยให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตจริง ๆ ได้ยังไง
ครับผม
เราก็เลยกลั่นกรองเนื้อหาจากการพูดคุยหลาย ๆ ครั้งของเขามา โดยจะเน้นเรื่องโดปามีน การสร้างนิสัย การจดจ่อ แล้วก็ความยืดหยุ่นของสมองหรือ neuroplasticity ที่เขาพูดถึงบ่อย
ครับ น่าสนใจมาก
ๆ จุดเริ่มต้นที่แบบชวนคุยเลยก็คือชีวิตวัยรุ่นของคุณฮิวเบอร์แมนเองเนี่ยแหละค่ะ ที่เขาก็ผ่านช่วงยากลำบากมาพอสมควรเลย
ใช่ครับ ดูเหมือนว่าประสบการณ์ตรงนั้นนะครับ เป็นแรงผลักดันสำคัญเลยนะ ที่ทำให้เขาหันมาศึกษาชีววิทยาแบบจริงจัง
อ๋อค่ะ
คือเขาอยากเข้าใจอยากควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง จากแบบวัยรุ่นที่อาจจะหลงทางไปบ้าง ก็กลายมาเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทุ่มเทมากๆ
อืม
เขาพบว่าการมีสิ่งที่สนใจมากๆอะครับไม่ว่าจะเป็นสเก็ตบอร์ดตอนนั้น หรือวิทยาศาสตร์ตอนหลังเนี่ย มันเป็นกุญแจสำคัญ แล้วเขาก็เชื่อเรื่องการแบ่งปันความรู้มากๆด้วย
งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวเอกของเรื่องวันนี้เลยดีกว่าค่ะ โดปามีน สารสื่อประสาทตัวนี้ที่คุณฮิวเบอร์แมนเขาเปรียบเหมือนสระคลื่นเนี่ยมันทำงานยังไงหรอคะ
ครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพดีนะ คือเมื่อมีอะไรมากระตุ้นให้โดปามีนมันพุ่งสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จสารกระตุ้น หรือแม้แต่อาหารอร่อยๆ
ค่ะ
มันก็จะสร้างคลื่นที่สูงขึ้นมา แต่ว่าสิ่งที่ตามมาเสมอเลยก็คือระดับน้ำพื้นฐาน หรือที่เรียกว่า baseline ของโดปามีนเนี่ยมันจะลดต่ำลงชั่วคราว
อ๋อ
ทำให้เรารู้สึกแบบหมดไฟขาดแรงจูงใจไปเลย การพยายามไล่ตามจุดสูงสุดตลอดเวลามันเลยเป็นปัญหาครับ เพราะมันจะไปกดระดับพื้นฐานหรือ baseline ของเราให้ต่ำลงเรื่อยๆนะครับ
หมายความว่าแทนที่เราจะพยายามทำให้ตัวเองรู้สึกพีคตลอด เราควรจะหันมาใส่ใจกับการรักษาระดับพื้นฐานของโดปามีนให้มันสมดุลมากกว่า อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ตรงประเด็นเลยครับ ใช่เลย การเข้าใจเรื่องนี้สำคัญมากสำหรับการจัดการพลังงาน จัดการแรงจูงใจในระยะยาว
ค่ะ
แรงไปบ้าง อย่างที่คุณฮิวเบอร์แมนแนะนำว่าสำหรับพฤติกรรมเสพติดบางอย่าง อาจจะต้องงดไปเลย 30-60 วัน
หูต้องเดือน2เดือนเลย
ใช่ครับ เพื่อให้ระบบโดปามีนมันได้ reset กลับมาสู่สมดุล ไม่ใช่ไปฝืนกระตุ้นให้มันสูงตลอดเวลา
อืม เข้าใจแล้วค่ะ แล้วแนวคิดเรื่อง neuroplasticity ล่ะคะ หรือความยืดหยุ่นของสมองที่บอกว่าสมองเรามันเปลี่ยนได้ตลอดชีวิตเลยเนี่ย มันเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงคะ
อันนี้คือหัวใจสำคัญเลยครับ neuroplasticity เนี่ยคือความสามารถของสมองในการปรับเปลี่ยนโครงสร้าง ปรับการทำงานเพื่อตอบสนองต่อประสบการณ์ต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งมันเกิดขึ้นได้ตลอดชีวิตจริง ๆ นะ ไม่ว่าอายุเท่าไหร่
จริงเหรอคะ แม้แต่อายุ 80-90
ใช่ครับ ซึ่งนี่เป็นข่าวดีมาก ๆ เพราะมันหมายความว่า นิสัย ความคิด หรือความรู้สึกที่เราเป็นอยู่ตอนนี้เนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่ตายตัว เราเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ก็ดูจากชีวิตคุณฮิวเบอร์แมนเองเป็นตัวอย่างได้เลย
แล้วการเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงบ้างคะ มีเครื่องมืออะไรที่เราพอจะเอาไปปรับใช้ได้ง่ายๆไหมคะ
การเปลี่ยนแปลงเนี่ยครับมักจะเกิดจากประสบการณ์ที่มันเข้มข้นมากๆ หรือไม่ก็เกิดจากการที่เราค่อยๆ ปรับเปลี่ยนมุมมองภายในของเราไปเรื่อยๆ คุณฮิวเบอร์แมนเขาก็แนะนำเครื่องมือที่ไม่ซับซ้อน แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินด้วยนะ
ดีเลยค่ะ
อย่างแรกเลยคือการจัดการพลังงาน เริ่มต้นวันด้วยการออกไปรับแสงแดดยามเช้า
แสงแดดตอนเช้า
ใช่ครับ ออกไปข้างนอกเลย ถึงแม้วันนั้นเมฆจะเยอะก็ตาม แสงแดดจะช่วยกระตุ้นการหลั่งคอร์ติซอลตามธรรมชาติ ซึ่งมันสำคัญต่อการตั้งนาฬิกาชีวภาพของเรา
อ๋อ
ทำให้เราตื่นตัว มีสมาธิ และก็ส่งผลดีต่อการนอนตอนกลางคืนด้วยครับ
การปรับนาฬิกาชีวภาพให้ถูกตั้งแต่เช้าเลยนะคะ แล้วถ้าระหว่างวันล่ะคะ ถ้าเริ่มรู้สึกเพลียๆล้าๆขึ้นมา
เขาก็แนะนำสิ่งที่เรียกว่า Non-sleep deep rest หรือ NSDR ครับ
NSDR
ครับ เป็นการพักผ่อนแบบลึกๆ โดยที่เราไม่ต้องหลับจริง ๆ ใช้เวลาประมาณ 10-20 นาที
อืม ทำยังไงคะ
ก็อาจจะฟังพวก Yoga Nidra หรือการทำสมาธิสั้นๆ นะครับ มันช่วยฟื้นฟูพลังงาน แล้วก็ระดับโดปามีนที่อาจจะเริ่มตกได้ดีมากๆเลย เดี๋ยวนี้มีแหล่งข้อมูลฟรีๆ ให้ลองทำตามเยอะแยะเลยครับ เป็นเครื่องมือเติมพลังระหว่างวันที่มีประสิทธิภาพมาก
น่าสนใจค่ะ นอกจากจัดการพลังงานแล้ว การจัดการสมาธิในยุคนี้ก็โหสำคัญมากเลยใช่ไหมคะ
สำคัญสุดๆ ครับ คุณฮิวเบอร์แมนกระตุ้นให้เราลองถามตัวเองดูว่า เรากำลังใช้สมาธิของเราไปในฐานะผู้สร้างสรรค์ หรือเป็นแค่ผู้บริโภคข้อมูลกันแน่
อืม
คือการที่เราจมอยู่กับการเสพสื่อออนไลน์ตลอดเวลาเนี่ย มันอาจจะกระตุ้นโดปามีนแบบเล็ก ๆ น้อยๆ ตลอดก็จริง แต่มันไม่ทำให้เกิดสมาธิที่ลึกพอสำหรับการทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์
จริงด้วยค่ะ
เขาก็เลยแนะนำให้ลองทำงานแบบออฟไลน์ให้เสร็จก่อน แล้วค่อยเอาไปแชร์หรือเผยแพร่ออนไลน์ทีหลัง
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีอีกเทคนิคหนึ่งที่เรียกว่า fear setting
Fear setting ตั้งเป้าจากความกลัว
ประมาณนั้นครับ แต่ไม่ใช่แค่กลัวเฉยๆนะ คือให้เขียนออกมาเลยเป็นระบบว่า ถ้าเราไม่ทำตามเป้าหมายนี้ มันจะเกิดผลเสียอะไรบ้างในด้านต่างๆ แล้วก็วางแผนป้องกันเอาไว้
อ๋อ
เป็นการใช้ความกลัวในเชิงโครงสร้างเพื่อสร้างแรงผลักดันนะครับ ไม่ใช่ปล่อยให้กลัวไปเรื่อยๆ
น่าสนใจมากค่ะ จากเรื่องการจัดการตัวเองมาถึงเรื่องความสัมพันธ์บ้าง คุณฮิวเบอร์แมนเขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ไม่น้อยเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เขาเน้นย้ำมาก ๆ ว่าความสัมพันธ์ทางสังคมที่แข็งแรงเนี่ย ทั้งเพื่อน ทั้งคนรัก เป็นรากฐานสำคัญของสุขภาพวะที่ดีเลยนะ
ค่ะ
มันช่วยเรื่องความยืดหยุ่นทางอารมณ์ แล้วก็ส่งผลต่อระบบประสาทของเราโดยตรงด้วย การ showing up หรือการที่เราปรากฏตัวอยู่เคียงข้างกันอย่างสม่ำเสมอ
อืม
ไม่ใช่แค่ตอนลำบากนะ แต่ในชีวิตประจำวันธรรมดาธรรมดานี้แหละ การกระทำเล็กๆ น้อยๆ อย่างการส่งข้อความทักทายง่าย ๆ ก็สร้างความเชื่อมโยงที่มันหล่อเลี้ยงจิตใจเราครับ
สรุปแล้วนะคะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย การเข้าใจชีววิทยาพื้นฐานของสมองมันให้มุมมองที่เป็นประโยชน์กับเรามาก ๆ เลยนะ สมองเราปรับเปลี่ยนได้ตลอด neuroplasticity
ครับผม
Dopamine เป็นตัวขับเคลื่อนเราก็จริง แต่ต้องรู้จักบริหารจัดการ baseline ให้ดี ไม่ใช่ไล่ตามแต่จุดพีคอย่างเดียว
ใช่ครับ สมดุลสำคัญที่สุด
แล้วก็มีเครื่องมือง่ายๆ อย่างแสงแดดตอนเช้า NSDR การจัดการสมาธิที่ช่วยได้จริง ๆ แถมเรื่องความผูกพันทางสังคม ก็เป็นสิ่งที่เรามองข้ามไม่ได้เลยจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องครับ ทั้งหมดนี้มันชี้ให้เห็นว่า จริง ๆ แล้วเรามีศักยภาพในการปรับปรุงพัฒนาตัวเองได้ โดยอาศัยความเข้าใจในกลไกตามธรรมชาติของร่างกายและสมองเราเนี่ยแหละครับ มันไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อนอะไรขนาดนั้นเสมอไป แต่เป็นการปรับจูนเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่มันสอดคล้องกับหลักการทางชีววิทยา
ค่ะ งั้นขอทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ลองกลับไปคิดต่อกันนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าสมองเราปรับเปลี่ยนได้ แล้วเราก็พอจะจูนระบบโดพามีนของเราได้บ้างเนี่ย การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ อะไรในกิจวัตรประจำวันของเรา ที่ถ้าเราทำอย่างสม่ำเสมอ โดยได้แรงบันดาลใจจากหลักการเหล่านี้ อาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าประหลาดใจ ทั้งในด้านสมาธิ หรือสุขภาวะโดยรวมของเราในเดือนข้างหน้าได้บ้างคะ